ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนมอเตอร์เวย์นะคะ ก็ทางโล่งมากๆเลยค่ะ แบบว่าขับได้สบายเลย ถนนก็ดีนะคะ ไม่มีรถเลยขนาดตอนนี้เราออกกันมาวันเสาร์นะคะ ก็คือตรงเส้นนี้นะคะ จากนครปฐมเนี่ยที่จะไปกาญจนบุรีเนี่ยด้วยมอเตอร์เวย์เนี่ยค่ะ ระยะทางเนี่ยก็แค่ประมาณ 50 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาเดินทางแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เราก็จะถึงที่กาญจนบุรีกันเลยค่ะ นี้อะไรอ่ะ ป้าย อ๋อ โอเค ระหว่างทางก็มีสถานีบริการทางหลวงด้วย มอเตอร์เวย์เส้นนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีจุดให้บริการห้องน้ำนะคะ นี่ กรมทางหลวงเขาก็มีห้องน้ำให้บริการ อันนี้เราก็มาถึงที่ร้านอาหารกันแล้วนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวง่ายๆ ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านคุณยาย เดี๋ยวไปหาที่นั่งกันก่อน อันนี้นะคะ เป็นเมนู บ้านคุณยาย เราอยากกินแบบอะไรง่ายๆเนาะ พวกเส้นๆก๋วยเตี๋ยวอะ เราเห็นเขามีเมนูก๋วยเตี๋ยวด้วย อันนี้กะเพรา เป็นไก่ทอดก็น่ากินเนาะ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนล่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ โหย กากหมู ในรูป เดี๋ยวลองสั่งกันมากินกันเนาะ ข้างๆอ่ะ เป็นวิวให้นั่งดูบัว วิวข้างหลังเป็นภูเขาด้วย แล้วก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยว ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวมาก็ กินน้ำอันนี้ไปก่อนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็มาเสิร์ฟแล้ว อันนี้น้ำของหนู แห้งของพี่
ขอน้ำซุปถ้วยหนึ่งเลยไหม ได้ครับ
นี่ อันนี้เราสั่งเส้นเล็ก หมูต้มยำ ของพี่ตั้มก็จะเป็น บะหมี่แห้งต้มยำนะคะ แล้วก็อันนี้เราสั่งกับข้าวมาด้วย เป็นยำกากเป็ดนะคะ ชื่อว่ายำกากเป็ด แต่ว่ามีกากหมู หรือว่ากากหมู แล้วก็เป็ดหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
มี เป็ดข้างในหรือเปล่า ยำกากเป็ด
เธอพยายามเอาข้างล่างขึ้นมาเหรอ
อืม แล้วนี่อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก็กินไปก่อนไงเดี๋ยวก็รู้
เฮ้ย ไข่นี่ไข่ดาว
อ้าวไข่ดาวว่า
ยำกากเป็ดแต่ไม่มีเป็ดหรือว่าเขาด่าเรา
<laughs> เฮ้ย
ว่ากากเป็ด
เฮ้ย
น่าจะเป็น
นี่ อันนี้นะคะ กากหมูเน้นๆเลย อืม อืม กรอบแบบไม่เหนียวเลย เคี้ยวไปละลายในปาก โอเค อิ่มกันแล้ว เดี๋ยวเราก็ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปเลย ไปเช็คอินกันก่อนใช่ปะ เช็คอินที่พัก ตามจองไว้
น้องครับจองห้องหนึ่งห้องสอง ต้องเดินขึ้นข้างบนเหรอ
อ๋อ อ๋อ เป็นบ้าน เดียวอย่างนี้เลย
อ๋อมอง
เฮ้ย สวยงามอยู่นะ
ถนนคนเดินจะไปไหมอะ
ไป
นะ
มีอันนี้บ่อปลา
ก็มันมีที่จอดรถ
อ๋อ เออ หาที่จอดรถยากอะไม่ไปก็ได้นะ เราไม่ซีเรียส เราอยาก ดูบรรยากาศที่นี่มากกว่า มีเป็ด ยืนกาบๆอยู่อะค่ะทุกคน ว้าว เป็ดกาบๆเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจังแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ระเบียงนาคาเฟ่นะคะ นี่เป็น บ้านพักหลังข้างบนนี้ที่เราจองเอาไว้นะคะ ที่มองไปวิวข้างหลัง ก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็ภูเขา ว้าว บรรยากาศ ดีจังเลย มันดูกว้างๆจังเลย ไปสำรวจข้างบนกันก่อน
ต้องเปิดประตูก่อน
<laughs> โห เปิดเข้ามา แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ นี่ น่ารักจังเลย ที่นอนของเรานะคะ ว้าว โอ้ วิวทุ่งนาและภูเขา ตรงนู้นมีบ่อน้ำด้วย บ่อเลี้ยงปลาหรือเปล่า เขามีอาหารปลาให้ด้วย เราก็ไปให้อาหารปลา มาห้องน้ำ เฮ้ย ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น ให้ด้วย นี่ กระจก ในห้องนอนก็มีตู้เย็นด้วยนะคะ นี่ตู้เย็น มีน้ำให้2ขวดนะ เราหยิบออกไปแล้วขวดหนึ่ง นี่มีทีวีด้วย มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะคะ มีทั้งผ้าเช็ดตัวแล้วก็ ผ้าเช็ดหัว กระจกแต่งหน้า นี่ก็เป็น กฎระเบียบนะคะ ของ บ้านพัก ที่พักระเบียงนาโฮม เป็นระบบเสียบคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็ มีร่มใสๆให้ด้วย เผื่อว่าฝนตกนะคะ ห้องพักของเรานะคะ ก็คือบ้านหลังนี้เลย นี้เป็นรูม2นะคะ เรานอนกันที่ชั้นบนค่ะ มองลงมาก็จะเป็นวิวนาทุ่งนาสวยๆ แล้วก็เป็นภูเขาสูงๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูเล่นไปถ่ายรูปกันค่ะ ตอนนี้นาข้าวก็คือแบบกำลังเขียวไปหมดเลย โอ้โหกว้างเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็พระอาทิตย์ตกพอดีด้วย เป็นแบบได้แสงตอนเย็นๆอ่ะ สวยมากๆเลย ที่บ้านระเบียงนานะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะ แล้วก็จะมีห้องพักด้วย ห้องพักเขาก็มีหลายแบบนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองมาเที่ยวก็ลองทักไปสอบถามที่เพจนะคะ เขาก็จะให้คำแนะนำว่าห้องพักแบบไหนราคาเท่าไหร่ ในส่วนของเรานะคะ เรามาพักกันที่ห้องรูม2ค่ะ ราคาก็คืนละ 1,500 บาทนะคะ มีทุกอย่างครบครันเลย สะดวกมากๆ รู้งาน เหมือนเราไม่รู้งาน อันนี้เป็นวิวตรงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของที่พักนะคะ ข้ามถนนมา ก็เป็นถนนแบบนี้ที่มีนาสองฝั่งเลย มันก็มีแสงสวยมากๆเลย นี่เป็นแบบแสงตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรออาหารอยู่นะคะ เราสั่งอาหารไปคือที่นี่เนี่ยก็จะมีอาหารคาวแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วย เราก็เลยกินข้าวเย็นที่นี่เลยนะคะ ระหว่างรอ อาหารจานหลักของเราก็กินไก่ทอดไปก่อน ปีกไก่ทอดก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง กินไก่มันก็ต้องใช้มือปะ มันถึงจะอร่อยอ่ะ แล้วนี่ก็คืออาหารจานหลักของเรานะคะ ผัดไทยกุ้งสด ส่วนพี่ตั้มก็คือผัดไทยเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใส่กุ้ง
ผัดไทยไก่ทอด
<laughs> ผัดไทยไก่ทอดเหรอ เข้ากันไหม น่ามีส้มตำเนาะ
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไร มื้อเย็นนะคะ ก็เบาๆแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกคนเช้านี้นะคะ เราก็ตื่นมาแล้วก็มาทานอาหารเช้ากันที่ที่พักนะคะ อาหารเช้าเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะกินข้าวต้มหรือว่าไข่กระทะ แล้วก็มีเมนูข้าวผัดค่ะ แล้วแต่ทางที่พักนะคะ นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารเช้าที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีไข่กระทะสั่งเหมือนกันเลย2คน ไข่กระทะน่ากินมากๆ นี่ เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อน นี่ หมูสับไข่2ฟอง แล้วก็ กุนเชียงไส้กรอก โอเค เราก็กินกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเก็บของ เตรียมตัว เดินทางกันต่อกลับบ้านดีกว่า คลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมพวกเราด้วยนะคะ ว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปเที่ยวแล้วก็ไปรีวิวที่พักสวยๆที่ไหนกันอีก บ๊ายบายค่ะ